ทีวีได้นะ
จริงเหรอคะ หนูเลือกดีแล้วนะ
โอเค
หนูเลือกดีแล้ว
โอ้
ทิ้งไว้กลางทางทิ้งไว้กลางทาง
ทิ้งไว้กลางทาง
ใช่ทิ้งไว้กลางทาง
เพลงเหรอ
แต่มันมาลำบากเราไม่รู้ว่าจะเผาใครอ่ะอันนี้คือมันหนักสุดแล้ว
ครับ
เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่แบบว่า ขาดความอบอุ่น <laughs> ขาดความรักคือขาดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเขาจะอยู่คนเดียวไม่ได้เขาจะต้องมีเพื่อนเขาจะต้องมีทุกๆคนที่อยู่ในชีวิตเขา
ครับ
เป็นคนขี้เหงา แต่ไม่ค่อยไม่ขี้เอานะเพราะไม่มีใครเอา
ตกถึงท้องบ้างไหม พอได้นะ
พอได้พอได้แก้ขัดไปเยอะ
พอได้ แล้วไง
คือก่อนหน้านี้ค่ะเขาจะอยู่คอนโดกับน้องสาวตั้งแต่ก่อนที่เขาไม่ได้แต่งงานเขาจะอยู่กับน้องตลอดไปไหนมาไหนคือน้องสาวทำให้ทุกสิ่งมีครั้งหนึ่งที่แบบว่าหนักสุดเลยทะเลาะกันกับน้องอยู่บนทางด่วนค่ะ คือทะเลาะสงสัยทะเลาะกันหนักมากน้องทิ้งไว้กลางทางเลยตรงทางด่วนดินแดง ตอนประมาณตี 2ค่ะ หนักสุดเลยทะเลาะกันกับน้องอยู่บนทางด่วนค่ะ คือทะเลาะสงสัยทะเลาะกันหนักมากน้องทิ้งไว้กลางทางเลยตรงทางด่วนดินแดงตอนประมาณตี 2ค่ะ
ทิ้ง
ทิ้งกลางทางเลย
ออกจากรถไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เอ้าอีนี่ก็ลงอีนี่ก็โง่นะคะ เราว่าอีนี่ก็โง่นะ
ทางด่วนที่ดินแดง
ใช่ทางด่วนดินแดงใช่ตี
อีนี้ก็ลงไปตี 2 กว่า
2กว่าหนูดูเลยหนูนอนแล้วโทรหา ร้องไห้ด้วย นางเอกสุดเจ้าของอยู่ใส่นะเจ้าของมาหับเขาแน่ เธอเป็นอะไรหนูก็ตกใจเธอเป็นอะไรเหรอเนี่ยอูอะ ทิ้งเขาอยู่ตรงอันทางด่วนดินแดงเอ้าเธอไปใส่มาฉันเขาก็เล่าเหตุการณ์ไปโอเคชาติอูว่ามันทิ้งล่าไว้กลางทางอะอยู่ตรงทางด่วนดินแดงอะต้องทำยังไงดวงก็ต้องไปรับสิเอ้ากูเหรอ
สอง
ตอนลงจากรถแบบด้วยความทะเลาะอ่ะมันจับได้แต่โทรศัพท์นะคะมันจับได้แต่โทรศัพท์กระเป๋าตังค์ทุกอย่างก็ไปมึงฟาดไป
ไม่มีเลยไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย <laughs> ดีที่มีแต่โทรศัพท์
โอ้ไม่ได้วางแผนไว้
ใช
ใช่
เหมือ่นกับตอนที่ปวดขี้แล้วไม่ได้เช็คทิชชู่
ใช่คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
เออ อะไรคล้ายๆกัน
ได้
อารมณ์มันมา
แต่สุดท้ายก็รู้ว่านางไม่มีกระเป๋าตังค์อะไรเลยเราก็ไปรับโหล่ามึงไม่น่าทำอย่างนี้เลยนะตี 2มันรู้ไหมว่ามันเป็นเวลานอนของคนที่มีความสุขที่สุดเลยมันกำลังเฝ้าพระอินทร์ใช
กำลังลึกเลยแหละตี 2เนี่
ใช่
่
ย
แล้วเราก็สุดท้ายเราก็ไปนอนกัน3 คนเขาก็
3 คนผัวเมีย
<laughs> นอนข้างล่าง
ไปนอนกัน3 คนผัวเมีย
ใช่เขาก็นอนข้างล่างเหมือนเดิมเขาก็นอนข้างล่างเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ค่ะ สุดท้ายหนูก็นอนข้างล่าง
เขาเนี่ยต้องตื่นมารับโทรศัพท์ขับรถออกไปรับเพื่อน
ตี 2 ที่ทางด่วนดินแดง
ตี 2 ที่ทางด่วนดินแดงแล้วพากลับมาที่บ้านเราแล้วหลังจากนั้นให้เพื่อนนอนบนเตียงแล้วลงไปนอนกับพื้นอีกแล้ว
ใช่ เข้าอีหลอบเดิมค่ะ
เข้าอีหลอบเดิม
หนูไม่รู้ว่าหนูจะเผาเขาหรือว่าเขาจะเผาหนูหนูไม่รู้ว่าหนูจะเผาเขาหรือว่าเขาจะเผาหนู ชีวิตหนูมันเป็นแบบนี้
พยายามจะเล่าแล้วเหมือนกับจะดีแล้วแหละแต่สุดท้ายมันก็จบเหมือนเดิม
ใช่ หนูต้องนอนพื้นอยู่ดีอ่ะ
นอนพื้นอยู่ดี
ใช่แต่ว่าถ้าวันนั้นนะมันอาจจะต่างกันกับที่เขาเผาเราเป็นเพื่อนกันนะถ้าทิ้งเขาไว้ตรงนั้นนะหนูไม่รู้ว่าจะเกิดอันตรายกับเขาไหมเพราะว่าเขาสวยมาก น้ำก็ไม่อาบจะมีคนเอาไปไหม จะมีคนทิ้งเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะขนาดน้องเขายังทิ้งเลย
เขาอาจจะกลับบ้านได้โดยที่โบกรถ แล้วก็คนก็ให้ขึ้นผ่านไปได้สัก2 วินาทีเขาก็ให้ลงอีกแล้วก็คันใหม่มา
ใช่
ก็ค่อยเกาะไปทีละ5 เมตร10 เมตรอ่ะ
ก่อนจะถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ